พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายน้อยพาทำมาทำบุญเด้อจ้า อ่า มาทำบุญประเทศลีลาจ้ะพอดี
แม่นอยู่บ่ได้อยู่บ่ล่ะเนี่ยฮะ
แม่นอยู่บ่ เออได้ได้แล้วได้แล้ว
ได้เลยบ่
ได้แล้วจ้ะได้แล้ว
กูก็เหลื่อมตาได้ไอ้
เจ้าก็ทายไปเรื่อยๆทายทายหาแน่ หวัดดีจ้ายายน้อยพาทำมาทำบุญมื้อนี้ หวัดดีเพิ่นแน่ไหนสวัสดีจ้ายายน้อยพาทำมาทำบุญประเทศลีลาเด้อพี่น้อง มาทำบุญทำทานนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ ตามมาพี่น้องตามมามาทำบุญจ้า ถามเพิ่นจ้า มาพี่น้องมามาทำบุญจ้า มาทำมาพายเอานี่นะ ยังไม่ได้ มามาพี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง วันนี้ยายน้อยพาท่านมาทำบุญกันเลยถือโอกาสมาค่ะพี่น้องมาเบิ่งแถวนี้ล่ะ สถานที่ที่เบิ่งที่ส้มแถวนี้แหละจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้า ขอเชิญพี่น้องติดตามรับชมเด้อกดไลค์กดแชร์ยายน้อยแน่กดติดตามกด กดไลค์กดแชร์ยายน้อยเด้อผิดพลาดประการใดยายน้อยขอโทษขออภัยเด้อเด้อพี่น้อง เห็นมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องยายน้อยมาทำบุญมาเนี่ย เรียกแล้วเรียกแล้วมากกัน ยายน้อยมาทำบุญมามากันพี่น้องมาจ้ะ
ไม่ต้องไปสังฆทานเหรอ ไปฝั่งนี้นะตรงนี้เยอะ
อะไรเอาเลยจ้ะ
จอสว่างโอ้อะไรนะจอมันขาวดำ
มามาทำบุญเด้อพี่น้อง อ่ามองค่ะจ้ากำลังค่ะ อาไหลไปนำน้ำนะถูกไม่ดีนะคะ เข้ามานะคะ สาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ไปก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า